ก่อนอื่นต้องขอกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับ แล้วก็ ญาติธรรมที่ตามมานี่เป็นวัดที่สองครับเวลาบ่าย สามโมงเย็นสำหรับวันนี้เป็นวัดที่สองทุกสัปดาห์ครับที่ พา ญาติธรรมพุทธบริษัท มาร่วมถวายสร้างบารมี พร้อมๆกันทุกวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์เราก็จะมี กิจกรรมถวายสมเด็จองค์ปฐมทรงเครื่องจักรพรรดิปางเปิดโลก ทุกสัปดาห์ครับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเป็นเจ้าภาพกันตามกำลังศรัทธานะครับเป็นอย่างนั้น ทำหนึ่งก็ได้ร้อยทำน้อยก็ได้มากค่อยๆทำไปครับตามกำลังศรัทธา วันนี้ก็ ก็ต้องโมทนากับเจ้าภาพทุกท่านนะครับ ทั้งที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับ ก็ที่ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างสมเด็จปฐมให้กับญาติพี่น้องคน บุพการีคนที่เรารักคนที่เราบูชา ในยามที่เจ็บป่วย เราก็มาทำบุญแทนท่าน ท่านมาไม่ไหวเราก็ทำแทนท่าน สร้างแทนท่านเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที เป็นสิ่งที่องค์สมเด็จพระจอมไตรได้ตรัสสรรเสริญไว้นะครับ ถวายไว้ในพระพุทธศาสนาเป็น เป็น เป็นเหตุทำให้พวกเราได้สร้างบารมี และเป็นการทำให้บารมีสามสิบทัศบารมีสามสิบทัศสำหรับผู้ที่ปรารถนาพระโพธิญาณได้ไวขึ้นเต็มขึ้นได้เร่งให้เต็มได้ไวได้ขึ้น เร่งให้เต็มได้ไวขึ้น ในการปฏิบัติพระกรรมฐานเจริญวิปัสสนาญาณนะครับ ร้อยคำพูดก็สู้หนึ่งการกระทำไม่ได้เพราะฉะนั้น ใครที่ปรารถนาเทวดาสมบัตินิพพานสมบัติพรหมสมบัติ นี่แหละเป็นเหตุทำให้ ทำให้เราได้บุญเป็นกัปวันนี้หนึ่งองค์เท่ากับสิบสองกัปด้วยเนื้อทองเหลืองผสม สององค์วันนี้ยี่สิบสี่กัปวันนี้สี่องค์สี่สิบแปดกัป ลองคิดดูเราจะได้บุญขนาดไหนเราถวายสองวัดสี่องค์ องค์ละสิบสองกัป สิบสอง สี่ สี่สิบแปด เห็นไหม ได้สี่สิบแปดกัป อานิสงส์จะมากขนาดไหนพวกเราตักบาตร ตักบาตรยังอานิสงส์ยังไม่เท่าขนาดนี้เลย จำไหมนะ ตักบาตรยังไม่เท่าเลย ถวายสังฆทานก็ยังไม่เท่าขนาดนี้เลยเพราะฉะนั้นการถวายองค์พุทธปฏิมากรในพระอุโบสถจึงเป็นอานิสงส์อันเป็นกัปนะครับเป็นอย่างนั้น จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ สำหรับสมเด็จพระเจ้าองค์ปฐมพระพุทธสิกขีทศพลญาณที่หนึ่งนะครับ พระพุทธสิกขีทศพลญาณที่หนึ่งนะครับ เราจะถวายอย่างนี้ทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละสองวัดสองวัดก็สี่องค์ เป็นมหาเตชะวันโตมีฤทธิ์มีเดชมีบารมีมีวาสนา เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแด่พระจอมไตร ในแดนพระนิพพานทุกๆพระองค์ที่พระเจ้า ประดิษฐานอยู่ในแดนพระนิพพานนะครับเป็นอย่างนั้น
นะครับ คือในนามของคณะสงฆ์วัดผู้สร้าง วันนี้ถือว่าเป็นบุญนะครับที่โยมได้ อาจารย์โต้งเนาะ ได้ร่วมกัน แล้วก็ญาติธรรมทุกท่านได้ร่วมกันมาถวายเห็นว่าไปถวายวัดชมมาแล้วแล้วก็มาถวายวัดผู้สร้างเนาะ ก็เหมือนที่อาจารย์โต้งได้อธิบายไปแล้วอาตมาภาพก็ไม่ต้องอธิบายซ้ำเนาะ วัดผู้สร้างนะครับสร้างมาเมื่อวันที่สิบเก้าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่วัดผู้สร้าง ชื่อวัดนั้นคือวัดสุดรอบศรัทธาธรรม สร้างตั้งแต่วันที่สิบเก้าเมษายนพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยสิบสี่นะครับคือแต่งตั้งวัดขึ้นมานั้นตอนนั้นยังไม่มีอะไรเลย เนาะอาตมาภาพก็เพิ่งเข้ามาบวชใน สังฆามวาสีนี้ก็เป็นหกพรรษาหกพรรษานี้ ก็พอได้รับรู้ประวัติพอสังเขป คือวัดนี้ชื่อวัดสุดรอบศรัทธาธรรม มีโยมสุดกับโยมรอบ เป็นคนสร้าง และทีนี้ภาคหลังๆมาก็คือว่าเปลี่ยนเป็นวัดผู้สร้างก็ด้วยความที่ว่าความรัก ในบวรพุทธศาสนาเพื่ออยากจะ ให้ศาสนานี้ยังคงยั่งยืน คู่รักสองคู่นี้ ภาคหลังๆก็เลย เจ้าอาวาสองค์ใหม่ก็เลยตั้งให้ว่าเป็นวัดผู้สร้างก็คือว่าโยมสุดกับโยมรอบเป็นผู้สร้างก็เลยชื่อว่าเป็นวัดผู้สร้าง วัดผู้สร้างนี้เป็นวัดเดียว ที่มีชื่อในประเทศไทยโยมลองไป เข้า Google ดูได้เลย จะมีชื่อของวัดผู้สร้างอยู่วัดเดียว แต่วัดต่างๆนานาวัดไตรมิตรเนี่ยหลายวัดเลยแต่วัดผู้สร้างนี่มีวัดเดียว ใครมาทำบุญทำทานทำกุศลที่นี่ก็คือว่าจะได้เนื้อคู่กลับไปก็เชื่อกันว่าอย่างนั้น นะ แต่จริงๆแล้วเข้าวัดเนี่ยก็ต้องสำรวมกาย สำรวมวาจาสำรวมใจ เนาะ และต่อมาก็ เจ้าอาวาสองค์ล่าสุดนี้ก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระมงคลญาณวิกรม ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอพระสมุทรเจดีย์ เจ้าอาวาสวัดผู้สร้าง ท่านก็มีเมตตาสร้าง ถาวรวัตถุด้วยสิ่งต่างๆนานา รอบเขตสังคาม สีมานี้ ก็มีทั้งกำแพงที่โยมเห็นเข้ามาแต่ว่าทาง ฝั่งรถเมล์นั้นก็คือยังไม่ได้สร้างไว้เพราะว่าเอาสถานที่ให้ เพื่อให้ประชาชนได้ไปมาหาสู่กับเราง่ายเพราะว่าที่นี่คือเป็นสายสุดท้ายของสายที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ตรงนี้นะและทีนี้พระเดชพระคุณท่านก็ มีปฏิทานสร้างหลวงพ่อตาหวานอีกเดี๋ยวถ้าญาติธรรมยัง ไม่รีบกลับนะครับอาตมาก็ขอเรียนเชิญญาติโยมไป เยี่ยมชมหลวงพ่อตาหวานยิ้มหวานตรงข้างฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือเรา ครับอันนี้คือประวัติความ เก็บเนาะท่านอาจารย์มอบให้ท่านอาจารย์บริหารต่อสาธุ
ครับ
สาธุ
ขอบคุณครับ สาธุขอบคุณครับ
เจริญพร
พิธี ถวายนะครับหรือจะรัตนาศีลนะครับ ตั้งอกตั้งใจนะครับ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา พุทธัสสะมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุง ทายะติสรเนนะสหปัญจศีลาตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเรนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเรนะนิพุติยันติตัสมาสีรังวิโส ทะเย
สาธุ หมายองค์พุทธปฏิมากรนะครับ ให้ตั้งอกตั้งใจทำจิตให้สงบนะครับเหมือนที่เราเคยทำมา ด้วยบุญกุศลในวันนี้นะครับข้าพระพุทธเจ้าและหมู่คณะนะครับ เหตุที่มาถวายสมเด็จองค์ปฐมทรงเครื่องจักรพรรดิสำหรับผู้ปฏิบัติและผู้ที่มีบุญทั้งหลายในพระอุโบสถวันนี้ ข้าพุทธเจ้าขออธิษฐานข้อที่หนึ่ง ขอให้การถวายในครั้งนี้จงเป็นไปเพื่อญาณทัศนะ ปฏิบัติธรรมครั้งใดมีปัญญารู้แจ้งแทงตลอด รวดเร็วปราดเปรียวประดุจลมพัดไปในอากาศฉันใดฉันนั้นนะครับ มีความตั้งมั่นของจิตตั้งมั่นเหมือนภูเขาสุเนรุ ในแดนโลกุตตรภูมิ มีความคล่องแคล่วโลดโผนโจรทะยาน ตั้งมั่นแข็งก้าวประดุจเกลียวคลื่นใน มหาสมุทร คิดการสิ่งใดรู้แจ้งแทงตลอด มีปัญญาฉายแสง ประดุจพระสารีบุตร มีฤทธานุภาพ ยิ่งใหญ่ เหมือน พระโมคคัลลานะ มีดวงตาเป็นทิพจักษุญาณ รู้แจ้งแทงตลอดแม้ในปัตตภีในแม้ในจักรวาลพิภพ เหมือนพระอนิรุทธ เถระ ข้อที่สอง มรรคผลแห่งใดที่องค์สมเด็จพระศาสดาได้เห็น ได้เข้าถึงได้รู้แจ้งขอให้ข้าพุทธเจ้าและหมู่คณะในพระอุโบสถในวันนี้ที่ถวายองค์สมเด็จปฐม ได้เห็นได้เข้าถึงได้รู้แจ้งแทงตลอด ในภพชาตินี้แม้จะสิ้นลมหายใจขอให้ได้เห็นแม้จะสิ้นลมหายใจไปแล้วไปเกิดในสัมปรายภพภพภูมิใดก็ได้ให้เห็นมรรคผลนี้ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรได้ตรัสรู้ ข้อที่สาม ปฏิบัติธรรมครั้งใด ขอให้ทรัพย์สินเงินทองในจักรวาลพิภพไหลมาเทมาประดุจ น้ำตกร่วงลดจากนภาอากาศจากหน้าผาจากพื้นสู่พิภพ มีทองไหลนองมีเงินไหลมา สามารถเดินทางไปสร้างบารมีในภพชาตินี้ ข้อที่สี่ หากบุญกุศลถึงขอให้ชาติปัจจุบัน ได้เข้าถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบัน ทุกๆชาติบุญกุศลใดที่พระเดชพระคุณเจ้าวาด หรือพระภิกษุสงฆ์ที่อยู่ข้างหน้านี้บวชในพรรษาที่หนึ่งในจักรวาลพิภพในภัทรกัปใดก็ช่างเกิดในภพภูมิใดก็ช่างที่ห่มผ้ากาสายะ ขอให้ข้าพุทธเจ้าโมทนาผลบุญนั้น และมีส่วน ในผลบุญนั้น เสมอ บุญ พระคุณเจ้าในทุกชาติทุกภพ ทุกเวลาทุกลมหายใจด้วยเถิด กล่าวคำครับอิมัง มะยังพันเต พุทธรูปัง ภิกขุสังฆสา โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมัง พุทธรูปัง ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย องค์พุทธปฏิมากร สมเด็จองค์ปฐมต้น ทรงเครื่องจักรพรรดิ ปางเปิดโลก จำนวนสององค์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ซึ่งพระพุทธรูปนี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
ถวายพร้อมกันเลยนะครับปัจจัยเลยนะครับทีเดียวเลยนะครับ
ขอเชิญเจ้าภาพยกถวายนะครับพาน มาแล้วครับ
น้องๆนะครับ
สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทนามิ สาธุ อนุโมทนาพระไตรครับ สาธุอาสนะนะครับสาธุ สาธุอนุโมทนามินะครับ กรวดน้ำรับพรนะครับไม่เป็นไร พร้อมแล้วนะครับ
ยะถาวาริวะหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะ อิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ
เพื่อกุศลนี้ข้าพเจ้า
สัพเพปูเรนตุสังกัปปา
ขอน้อมอุทิศผลบุญนี้แก่คุณพ่อ
จันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติ
พญายมราชเป็นใหญ่ในเมืองนรก
ระโสยะถา
ผู้เป็นใหญ่ในเมืองนรกจงได้รับผลบุญในครั้งนี้
โย วิวัชชันตุสัพพะโร
นำมาบาทวงรับผลบุญในครั้งนี้ด้วยเถิดสาธุ
โค วินัสสตุมาเตภวัต ตรายโยสุขีทีขายุโก
อิงคายุโก
ภวะอภิวาทนาสี
ภ วัง ธนสีเรสเนจังวุธา
ริ จังวุธาปจายโน
จัตตา
จัตตารโอธรรมาวัฏ
โร ธัมมาวัฏันติอายุวันโน
ติอายุวันโน สุขัง
สุขัง
ภา
ภา
ลัง
ลังโส อัตถรัตโตสุขิโต
ทราโท สุขิโต วิโรโหโพธสาสเน
สา สเนอโรโค
อโร โก
สุขิโต
สุขิโต หิสหส
อิสหสัพเพ
เพ หิยาติหิตา
หิยาติปิสา
อาทาราธาสุขิตา
อัตถรัตถาสุขิตา
วิโรหาโพธ
หาพุทธสาสเน
สเนอโร
อโรคาสุขิตา
คาสุขิตาโหหิสหส
สหสัพเพ
เพ หิยาติภิเต
หิยาติปิเต
อาทาลาธา
อัตถ รัตถา อิตาวิรุณหา
สุขิตาวิโรหาโพธสาส
ส
เน
เนอโร
กาสุขิตาโห
คาสุขิตาโห
ทัสสหสพเพ
ทสหสัพเพหิยาติ
หิยาติภิ
อายุวัฏ
ทโกธนวันทโก
โกธนวัฏ โกสิริวัฏ
สิริวัฒโกยสวัฒโก
โ
พลวัต วันนวัฏโกสุขวัฏโกโหนตุสัพพทาทุกขโรคปยาเวลา สัตตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตจตาชยเส
ทิทนังลาภัง
โสทีภาคยังสุขังพรังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุเทียจยสวาสตวัน จะอายุจะเชียวเสียเทียภวันตุเตภวันตุสัพ คารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว
นะสทา
โสเทียภวันตุเตภวันตุสัพพมังคารังลา
ขันตุสัพ
พเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสเทียภวันตุเตภวันตุสัพพมังคารัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเต
สาธุนะครับ แค่ไหน ทำไมหลวงตาใช่ไหมฮะ เดี๋ยวขอสมเด็จหลวงพ่อถมนะฮะดูนะฮะ ไม่รู้มาก่อนว่าหลวงตาจะ เอาพระธาตุเลยขอสมเด็จก่อนฮะขอสมเด็จหลวงพ่อถม ถวายหลวงตาไป
สาธุ สาธุโอ้เมตตาอาจารย์ยิ่งสูงใหญ่มาก เดี๋ยวได้เก็บพระธาตุไว้ เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้ที่หลวงพ่อ
เพราะท่านท่านขอไม่ได้บอกล่วงหน้ากันเลยขอขอจากท่านท่านก็ให้
หลวงพ่อหลวงพ่อโชว์ให้ลูกศิษย์ดูหน่อยค่ะ
เดี๋ยวให้ครับให้ขอท่านขอท่านให้
ให้
ได้ได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ใครอยากเชิญได้ก็ท่องพระคุณพระเจ้าเชิญได้ อิติปิโสวิเสเส วิเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธตังโสอิแล้วก็น้อมน้อมไปแค่นี้เราก็ได้เกิดได้
มาแล้วโยม
วันนะวันนะงาช้าง
วันนั้นงาช้าง
อันนี้ของสมเด็จพระ สมเด็จพระ
โอ้วันนี้เป็นเมตตาของอาจารย์โต้งนะโยมนะที่ได้มอบพระธาตุไปให้นะ โยมก็อันนี้ไว้
สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทนามิ
ทุกคน
สาธุ อนุโมทนาพระไตรครับ สาธุอาสนะนะครับสาธุ สาธุอนุโมทนามินะครับ
อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ ที่ท่านได้ค้ำจุน พระพุทธศาสนา สร้างบารมีสมที่ได้เกิดมา มนุษย์เทวา อนุโมทนา มนุษย์เทวา อนุโมทนา บุญ กุศล ที่ท่านทำครานี้ จะติดตามต่อไปภายภาคหน้า ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่าเข้าสู่พระนิพพาน ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่า เข้าสู่พระนิพพาน ผู้มีบุญ ทุกคน
สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทนามิ ใครครับครับ